Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจ ธุรกิจ แบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
อยากลงทุนให้ประสบความสำเร็จต้องมีอาชีพเป็นนักลงทุนเท่านั้นเลยหรือเปล่า ถ้าคนไม่มีเวลาสามารถประสบความสำเร็จด้านการลงทุนได้หรือไม่ วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ลำบากของหลายๆฝ่ายเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็สถานการณ์โควิดบ้านเราตอนนี้ก็แย่ลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อัตราผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ทะลุ 16,000 ไปแล้วนะครับ แล้วก็จากที่ผมลองตาม อาจารย์หมอแล้วกันนะครับ นักวิเคราะห์นักวิจัยต่างๆเนี่ย ก็ยังบอกว่าตอนนี้ยังไม่ใช่จุดสูงสุดที่เราอาจจะได้เห็นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่มันอาจจะทะลุ 30,000 คนต่อวันนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกาย สุขภาพใจ แล้วก็เงินในกระเป๋ากันดีๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำบากกันหลายๆฝ่ายจริงๆนะครับ พอดีครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งเทคนิคละกันนะครับที่ผมใช้มาโดยตลอดนะครับบางช่วงบางตอนได้ใช้เยอะด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบคืออย่างตัว Money Buffalo เองเนี่ยก็เป็นบริษัทถูกไหมครับเป็นบริษัทเนี่ยมันก็จะมีงานรูทีนต่างๆมีงานบางงานที่บางทีเมื่อก่อนนี่ต้องออกไปหาลูกค้าแต่ช่วงนี้อาจจะอยู่บ้านเยอะหน่อยนะครับอยู่ออฟฟิศเยอะหน่อย ก็มีออกไปหาลูกค้าจะเรียกว่า ผมเองก็เป็นนักลงทุนคนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้มีเวลาอยู่หน้าจอตลอดเวลาเหมือนผมก็เชื่อว่าอยู่เหมือนกับใครหลายๆคนเลยนะครับเพราะว่า คนที่เป็นอาชีพนักลงทุนเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็เป็นนักลงทุนที่ดูกราฟทั้งวันอ่านงบอ่านอะไรทั้งวันกันไปนะครับถ้าเขาไม่ได้มีงานอื่นๆแทรกเข้ามาก็เป็นอาชีพนักลงทุนถูกไหมครับแต่ผมเชื่อว่า มากกว่า 99% แล้วกันนะครับคนที่ลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยเขาไม่ได้มีอาชีพเป็นนักลงทุนซึ่งผมก็เป็นหนึ่งใน 99 นั่นแหละครับที่ไม่ได้มีอาชีพเป็นนักลงทุนแบบมืออาชีพที่ไม่มีงานอื่นเลยแล้วก็ดูหน้าจอคอมตลอดเวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นอะไรแบบนั้นนะครับก็ไม่ได้ทำแบบนั้นผมก็มีงานอื่นที่ต้องรับผิดชอบดูแลด้วยดังนั้นผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเวลาดูหน้าจอเหมือนกับหลายๆท่านเพราะว่าต้องมีงานอื่นต้องรับผิดชอบนะครับ ทีนี้ผมก็เลยจะมาแชร์เทคนิคแล้วกันนะครับที่ เอาตัวรอดมาได้ยังไงไม่มีเวลาอยู่ในตลาดแล้วยังพอทำกำไรได้ผมไม่ได้บอกว่าผมทำกำไรได้เยอะมากมายนะครับในตลาดการลงทุนแต่ว่าก็ไม่ขาดทุนแล้วก็พอมีกำไรอยู่ในระดับที่ผมพึงพอใจกับที่ผมตั้งใจไว้นะครับ ต้องมาพูดก่อนครับว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ยส่วนตัวผมไม่ได้ ยึดติดหรือว่ายึดมั่นกับสินทรัพย์ไหนเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ทองคำเทรดค่าเงินหรือว่าจะใช้เทคนิคเทรดเรื่องของคริปโตดูพื้นฐานลงทุน VI ในคริปโตเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ปิดกั้นเลยอันนี้แล้วแต่ทุกท่านสะดวกแล้วแต่ทุกท่านชอบนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ค่อยมีเวลาติดตามตลาดมากนัก แบบว่าทั้งวันทำงานเสร็จปุ๊บมีเวลาดูตลาดอีกทีนึงเนี่ยก็คือตอนเย็นเลยเนี่ย ผมอาจจะแนะนำว่าอยากให้ทุกท่านนะครับ เริ่มศึกษาการลงทุนด้วยตัวเองครับ คือต้องยอมรับครับว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เหมือนสื่อต่างๆ มีทั้งอินฟลูเอนเซอร์ มีทั้งเพจการเงิน มี community ต่างๆ เรื่องของการลงทุนนะครับ เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มันก็จะมีคนที่เป็นกูรูที่เก่งกาจนะครับ ออกมาแนะนำหุ้น แนะนำเหรียญ แนะนำข่าวต่างๆให้กับเรานะครับ เราก็ไปนั่งฟังแล้วก็คล้อยตามเราก็ซื้อไปถูกไหมครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านตั้ง mindset แบบหนึ่งนะครับว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีข่าวสารมีอะไรออกมาเยอะมากนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมตามข่าวทุกวันเหมือนกัน แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าตามไม่ทันเหมือนกันไหนจะโลกของหุ้น โลกของค่าเงิน โลกของคริปโตนะครับ มันค่อนข้างไปเร็วมากๆนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้นักลงทุนท่านไหนก็ตามนะครับ ที่ไม่ได้มีเวลาเนี่ย ต้องรู้จักการทำการบ้านนะครับ คัดเลือกสินทรัพย์ในดวงใจได้ด้วยตัวเอง สินทรัพย์ที่ผมหมายถึงถ้าเกิดเราอยากลงทุนในหุ้นเนี่ย เราต้อง <coughs> โทษครับ เราต้องเลือกหุ้นที่เราชอบเนี่ย ในใจได้ด้วยตัวเองนะครับ ต้องทำเป็นเองนะครับ เพราะว่าวิธีเนี่ยมันผมใช้คำว่ามันไม่มีสูตรลับ หรือว่าสูตรตายตัวในการคัดเลือกหุ้นนะครับ เอานักลงทุนสาย VI อ่านงบมาดูกัน 10 คนนะครับ <coughs> ก็ให้ความเห็นในหุ้นตัวเดียวกันเนี่ยไม่ตรงกันนะครับ อันนี้คือความเป็นจริงเลย แล้วก็การที่เราสามารถทำการบ้านแล้วก็คัดเลือกหุ้นเองเป็นนะครับ ข้อดีมันก็คือ เมื่อถึงเวลาที่เราจำเป็นจะต้องขายมันออกไปนะครับ เราจะสามารถตัดสินใจได้ง่าย เพราะว่าสิ่งที่เราคาดการณ์ว่าปัจจัยบวกที่ทำให้เราซื้อหุ้นตัวนี้มี 5 อัน ถ้ามันไม่เป็นตาม 1-5 ที่เราตั้งใจไว้ครับ เราก็ตัดสินใจขายออกได้ เพราะว่าหุ้นตัวนี้ก็จะไม่ได้เติบโตตามที่เราต้องการ หรือว่าใครลงทุนคริปโตนะครับ เราบอกว่าเฮ้ย user base เขาน่าจะเพิ่ม เขาน่าจะมี product ใหม่ๆออกมา ช่วยทำให้เหรียญของเขาเนี่ยมีความต้องการใช้งานมากขึ้น ซึ่งถ้าเกิดผ่านไป 6 เดือน ผ่านไป 9 เดือน ผ่านไป 12 เดือนแล้ว โปรเจกต์มันยังไม่ก้าวหน้า มันยัง pending ไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ผมว่าบางทีการตัดสินใจขายออกมาก่อนนะครับ เพื่อไปหาโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากกว่า ก็เป็นทางเลือกเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับว่าต่อให้เราไม่มีเวลานะครับ ผมก็ไม่ได้บอกว่าการลงทุนมันง่ายขนาดที่ว่าเราซื้อปุ๊บถือลืม 3 เดือน 6 เดือนแล้วมาดูอีกทีนึงนะครับ ในฐานะที่เราลงทุนด้วยเหมือนกัน ผมอยากให้ทุกท่านตามข่าวทุกๆวันนะครับ อย่างน้อยวันละ 15 นาที 30 นาทีอาจจะหาสัก YouTube สักช่องนึง Facebook สักเพจนึงหรือถ้าใครสะดวกตาม Money Buffalo ผมก็ยินดีนะครับ ก็จะมีแชร์ข้อมูลเรื่อยๆ แต่ว่าอยากให้หาซอสที่เราชอบอ่านแล้วเข้าใจอ่านแล้วรู้สึกว่ามันตรงกับสไตล์เราเนี่ยครับ ไว้สักช่อง 2 ช่องนะครับ ให้ดูทุกวันกลับมารีวิวอ่านทุกวันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เหตุผลที่ผมต้องบอกแบบนั้นเลยก็เพราะว่าโลกของการลงทุนนะครับ ยิ่งยุคนี้เนี่ยข้อมูลมันวิ่งเร็วมาก มันไปกันเร็วมากๆนะครับ แล้วข่าวบางข่าวเนี่ยมันกระทบต่อราคาอย่างชัดเจนอย่างเช่น ถ้าเกิด เคสคลาสสิกเลยคือถ้าสมมติว่ามีการเพิ่มทุนแล้วเราเข้าไปซื้อโดยที่เราไม่รู้เนี่ยแล้วราคามันปรับลงมาโดยที่เราไม่ได้เพิ่มทุนด้วยครับ เราขาดทุน 30 40 50% ได้ ง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นนักเทรดเนี่ยครับการข่าวที่มันกระทบต่อหุ้นเราเนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้อง concern ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในการที่เราติดตามข่าวนี่ครับมันทำให้เราเห็นสภาพบรรยากาศภาพรวมของตลาดนะครับว่าตอนนี้คนในตลาดคิดอย่างไรนะครับในสภาวะที่ตลาดเป็นขาขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรือตลาดเหรียญตลาดอะไรก็แล้วแต่นะครับสภาวะที่ตลาดเป็นขาขึ้นเนี่ยเวลาที่เราเลือกหุ้นสักตัวหนึ่งเนี่ยครับโอกาสที่หุ้นมันจะบวกขึ้นไปได้ทันทีเนี่ยมันมีมากกว่าในสภาวะตลาดที่เป็นขาลงนะครับในตลาดขาลงมันก็มีหุ้นที่ขึ้นนั่นแหละครับแต่ว่าสมมติว่าเราปิดตาจิ้มเลือกหุ้นสักตัวนึงโอกาสที่หุ้นจะขึ้นนะครับ ตลาดช่วงที่เป็นขาขึ้นในภาพรวมเนี่ยมันจะเจอหุ้นขึ้นเยอะกว่าเราก็มีโอกาสที่เราจะเลือกถูกตัวมากกว่าถูกไหมครับ ทีเนี้ยผมก็ถ้าเกิดทุกท่านเล่นหุ้นเปิดสตรีมมิ่งดูสัก วันละครั้งแล้วกันหลังตลาดปิดก็ได้ครับเราจะได้มารู้ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรตามข่าวสักวันละ15นาที20นาทีเนี่ยผมว่าก็เพียงพอแล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครเป็นนักลงทุนสายเทคนิคนะครับที่ผมพูดมาพี่อาจจะดูเป็นสาย VI เป็นสายพื้นฐานนะครับ แต่ผมก็เชื่อนะครับว่านักลงทุนสายเทคนิคเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้เช่นกันแต่ว่าถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยผมอาจจะแนะนำว่าให้เลือกใช้ time frame ในกราฟของตัวเองนะครับที่กว้างขึ้นหน่อยนะครับถ้าไม่มีเวลาเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้กราฟ day กับ week เนี่ยครับเป็นตัวสร้าง sell signal กับ buy signal ของเรานะครับถ้าเกิดใครรู้สึกว่ายังพอมีเวลาดูวันละ 2-3 ครั้งได้อาจจะใช้กราฟ4ชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าต่ำกว่า4ชั่วโมงเนี่ยผมอาจจะไม่แนะนำแล้วนะครับมันมีความผันผวนระยะสั้นสูงเกินไปนะครับอาจจะใช้ day กับ week เป็นหลักก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับคือเราจะต้องมี ความเชื่อมั่นใน ตัวเองค่อนข้างสูงประมาณนึงนักลงทุนต้องมีอีโก้ประมาณนึงครับ ผมใช้คำนี้เลยเพราะว่า ในตลาดการลงทุนนะครับมันจะมีแรงซื้อกับแรงขายในสินทรัพย์ในหุ้นตัวหนึ่งในเหรียญตัวหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเลย ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีอีโก้เลยครับแน่นอนว่าเวลาเราอ่านข่าวเราไปฟังความคิดเห็นอะไรต่างๆนะครับเราก็จะเจอความคิดเห็นที่เชียร์ให้ซื้อกับเชียร์ให้ขายอยู่ตลอดเวลานะครับไม่งั้นออเดอร์มันไม่ match แน่นอนนะครับมันจะมีคนเห็นทั้งสองด้านครับซึ่งแน่นอนครับว่าในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนเจ้าของเงินของตัวเราเองเนี่ยครับเราก็ต้องตัดสินใจครับว่าเราจะให้แต้มบวกกับปัจจัยลบหรือปัจจัยบวกมากกว่ากันถ้าเราดูแล้วปัจจัยบวกมันดูน่าจะเยอะกว่าแหละมากกว่าปัจจัยลบแน่ๆมันน่าจะโตได้นะครับเราก็ซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดเรา ปัจจัยลบข้างหน้าเยอะเหลือเกินจำนวนผู้ติดเชื้อยังไม่ลดเลยไม่รู้ประเทศจะเปิดได้เมื่อไหร่ไอ้ธีม reopening ไอ้ธีม recovery ธีมต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงไหมถ้าเราคิดแล้วว่า ผู้ติดเชื้อขนาดนี้นะท่องเที่ยวไม่น่าจะกลับมาระดับ40ล้านคนได้อย่างรวดเร็วสมมุตินะครับเราก็อาจจะตัดสินใจขายหุ้นตัวที่ได้ตัวนั้นที่ได้ประโยชน์จาก recovery theme หรือว่าสิ่งที่เราคิดไว้ในตอนแรกก่อนนะครับ ซึ่งไอการบริหารจิตใจเนี่ยมันก็มีหลากหลายเหตุผลนะครับสมมติว่าถ้าเกิดใครมีแผนการลงทุนนะครับเราต้องเลือกแผนการลงทุนเราก่อนถูกไหมครับสมมติว่าถ้าใครเป็นสาย VI นะครับเวลาที่ตลาดลงมาแดงๆจัดๆแล้วเรารู้ว่าสมมติว่าเราประเมินมูลค่าหุ้นตัวนี้แล้วนะครับเราประเมินเองทำเองทุกอย่างเสร็จปุ๊บเราเห็นแล้วว่าหุ้นตัวเนี้ยราคาพื้นฐานเนี่ยมันอยู่ที่50นะแต่ราคาลงมาอยู่ที่40 35 30 28 25ไหลลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ หลายๆคนมักจะเป็นแบบนี้ครับคือไม่กล้าซื้อตอนตลาดมันแดงทั้งที่เราประเมินมูลค่าไว้แล้วนะครับมันจะเกิดเดามันจะเกิดความสงสัยว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคิดมานี่มันถูกหรือเปล่าตลาดทำไมมันแดงแดงมันแดงเหลือเกินนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าคนที่สามารถลงทุนแบบ VI แล้วประสบความสำเร็จได้เนี่ยครับเขาจะต้องมั่นใจในสูตรที่เขาประเมินมูลค่าออกมาเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เขาคาดการณ์ไปในอนาคตเรียบร้อยแล้วว่ามูลค่ามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อมันราคาร่วงลงมานะครับสมมุติว่าพื้นฐานบริษัทนั้นไม่เปลี่ยน มันก็จะทำให้เกิด margin of safety หรือว่าส่วนที่ทำกำไรได้เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่กล้าซื้อตอนตลาดแดงเพราะว่าตอนมันแดงเนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะแดงลงไปอีกถูกไหมครับแต่ในความเป็นจริงคนที่จะสำเร็จในเรื่องของการลงทุนได้ในระยะยาวจริงๆนะครับเขาต้องกล้าซื้อในจังหวะที่ตลาดมันแดงเนี่ยเพราะตอนตลาดเขียวๆเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ปล่อย let profit run ครับไม่ใช่จังหวะที่แบบไปนั่งไล่ ตามหลักการแล้วมันไม่ใช่จังหวะที่ไปไล่ราคาแบบนั้นนะครับมันจะทำให้เราได้ของที่แพงเกินจริงควรรอตลาดย่อๆอย่างที่คำที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกนะครับมันยังใช้ได้เสมอแต่มันทำยากมากนะครับก็คือกล้าในจังหวะที่คนอื่นกลัวแล้วก็กลัวในจังหวะที่คนอื่นกล้านั่นเองครับคนโดยทั่วไปชอบสีเขียวครับไฟเขียวก็ไปหุ้นเขียวเราก็เข้าถูกไหมครับเราไม่รอย่อเราไม่รออะไรนะครับซึ่งมันขึ้นอยู่กับแผนการลงทุนของแต่ละท่านนะครับสามารถทำได้แต่ว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าต่อสู้กับจิตใจตัวเองได้ไม่ดีนักนะครับผมแนะนำว่า DCA ไปเลยครับสำหรับใครสายพื้นฐานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายเทคนิคนะครับเล่นกราฟเล่น time frame ที่ยาวขึ้นหน่อยนะครับสัก4ชั่วโมง day หรือว่า week ไปเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับสายเทคนิคเนี่ยก็มีส่วนที่ยากนะครับคือผมยอมรับว่าพอร์ตที่ถือยาวผมเนี่ยมันใหญ่กว่าพอร์ตที่เทรดละกันนะครับซึ่งเทรดเนี่ยต้องใช้เวลากับมันเยอะมากนะครับเอาจริงคือแบบผลตอบแทนไม่ได้ดีกว่าพอร์ตถือยาวเท่าไหร่เลยนะฮะก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเลิกเทรดอยู่เร็วๆนี้นะแต่ว่าการเทรดมันก็ช่วยทำให้เรารับ skill ทำให้เราติดตามข่าวสารนั่นแหละครับด้วยอาชีพที่ผมมันเป็น content creator นะครับการเทรดเนี่ยมันก็บังคับให้ตัวเองตามแล้วก็มีเรื่องเล่าให้กับ ผู้ติดตามของเรานะครับก็เป็นเรื่องที่มันตามกันมาแหละครับมันก็เป็นผลได้ผลเสียแล้วกันนะครับ แต่ว่าความยากของคนที่อยู่สายเทคนิคครับคือเรามักจะต่อรองกับตัวเองแล้วก็ไม่เชื่อในสัญญาณที่มันเกิดขึ้นนะครับปัญหาที่ผมเจอหลายๆครั้งเลยคือตัวผมเองบางครั้งก็เป็นนะครับมักชอบต่อราคาครับอย่างเช่นเกิด buy signal แล้ว เกิด buy signal ตัวนี้มันสูงจังเลยเดี๋ยวมันน่าจะย่ออีกหน่อยมั้งเนี่ยครับ พออย่างเงี้ยพอรอมันย่อมันมักจะไม่ย่อดีใส่หน้าเราเราก็จะเจ็บช้ำครับหรือว่าบางทีเกิด sell signal แล้วเราก็มองว่าโหย volume ไม่เยอะเลยแต่มันราคามันลงมาถึงจุดขายแล้ว ต่ออีกหน่อยมีแท่งแดงปืดยาวๆลงมาให้เห็นเลยครับหลายครั้งมากๆนะครับที่เป็นแบบนั้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครอยาก เล่นสายเทคนิคนะครับ อย่างแรกเลยคือต้องมีเวลาเลือก time frame ที่เหมาะสมแล้วก็ใช้คำว่าไร้ความรู้สึกเป็นหุ่นยนต์ได้ยิ่งดีนะครับ เราทำแผนการลงทุนมาแล้วเกิด buy ซื้อเกิด sell ขายทำให้เป็นแบบนั้นครับเพราะว่าทุกแผนการลงทุนนะครับมันจะมีค่าเฉลี่ยของมันอยู่แล้วนะครับว่าแผนมันเป็นยังไงบ้างเราทำ back test ได้ถ้าใครทำเป็นนะครับลองเอาแผนนี้ไปลองใช้ในอดีตว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งถ้าเกิดลองทำ back test เนี่ยทุกคนจะเห็นเลยครับว่ามันไม่มีแผนการลงทุนแบบไหนนะครับสำหรับสายเทคนิคเนี่ยที่มันถูกต้องแบบ 100% มันโอกาสถูกผมว่า 60-70 นี่ผมสำหรับผมถือว่าโคตรเยอะแล้วนะครับ ถ้าเกิดทำได้แบบนั้นแล้วเราสามารถกำหนด stop loss ได้เร็วแล้วเวลากำไรคำใหญ่กว่าเนี่ย ในภาพรวมในระยะยาวนะครับมันจะช่วยทำให้เราทำกำไรได้ดีมากขึ้นนะครับซึ่งก็ต้องรอนั่นแหละครับรอจนกว่าจะเกิด buy signal แล้วก็รอจนกว่าจะเกิด sell signal นั่นคือสิ่งที่ต้องทำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่นอกจากที่เราจะต้องคัดเลือกสินทรัพย์เองเป็นเลือกเองเป็นนะครับเราบริหารใจตัวเองเองปุ๊บทำตามระบบให้ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอาจอยากจะแนะนำเลยนะครับที่ต้องทำต้องมีเลยนะครับคือหลายๆคนเนี่ย ชอบเข้าใจผิดว่าเวลาเราจะปั้นพอร์ตจากแบบหมื่นไปล้านเนี่ยครับก็คือเอาเงิน 10,000 แล้วก็หาผลตอบแทนทบไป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 นะครับจนมันเป็น1ล้านได้ใน10ปีสมมุตินะครับขึ้นมา100เด้งใน10ปีนะครับซึ่งในความเป็นจริงผมไม่แน่ใจนะครับแต่ผมเชื่อว่าอาจจะมีคนทำได้แต่มันน้อยมากๆคือก็เอาเงิน 10,000 ลงทุนไปปีได้กำไรปีละ 60% นะครับทบต้นทบต้นทบต้นไปเรื่อยๆจนมันเป็น1ล้านได้ใน10ปีนะครับแต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่ลงทุนในตลาดหุ้นนะครับในตลาดคริปโตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเงินหมื่นจะเป็นล้านได้เนี่ยครับมักจะมีการเติมเงินระหว่างทางด้วยเราทำงานมาได้เราเติมเงินเข้าพอร์ตเราไปทำนู่นทำนี่มาก็แล้วก็เติมเงินเข้าพอร์ตไปนะครับมันแทบจะไม่มีใครเลยนะครับที่นักลงทุนดังๆแล้วไม่ใช่สายเติมเงินนะครับไม่ใช่แบบมีเงินอยู่1ล้านปั้นเป็นพันล้านเนี่ยครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้า 10,000 เป็น1ล้านใน10ปีต้องใช้ลงทุนได้ 60% ต่อปีทุกปีติดต่อกันห้ามมีปีไหนติดลบเลยซึ่ง ในทางทฤษฎีแล้วมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับนอกจากนักลงทุนท่านนั้นจะเก่งมากๆซึ่งก็อาจจะมีนะครับแต่มันคงเป็นส่วนน้อยแล้วผมก็ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญหรือว่าชำนาญขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนมุมมองครับสมมติว่าเรามีเงินหมื่นเราตัดสินใจว่าเราจะออมเพิ่มเดือนละ 1,000 นะครับ แล้วให้มี1ล้านใน10ปีจากที่เราต้องลงทุนได้ 60% เนี่ยเราลงทุนให้ได้แค่ 30% นะครับมันก็จะช่วยทำให้เรามีเงิน1ล้านได้จะเห็นนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้ในแผนการลงทุนมากขึ้นซึ่งเป้าหมายการลงทุนที่ได้ 60% เนี่ยมันสามารถทำได้นะครับผมยืนยันว่าทำได้แต่มันต้องมีลูกล่อลูกชนมีความกล้าแล้วก็มีความเสี่ยงที่สูงหน่อยนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองแบบนั้นเนี่ยพอร์ตเราจะกลายเป็นพอร์ตเสี่ยงสูงทันทีนะครับหุ้นขนาดใหญ่ตัวเป้งๆพื้นฐานแน่นๆเนี่ยครับเราจะซื้อแทบไม่ได้เลยเราต้องไปซื้อหุ้นเล็กที่มีแนวโน้มเติบโตมาเป็นขนาดกลางอะไรลักษณะนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถลดผลตอบแทนที่เราต้องคาดหวังในจาก60มาเหลือ30ได้นะครับถ้าลดลงมาได้เนี่ยครับมันก็ช่วยทำให้ range of product ที่สามารถลงทุนได้มันกว้างขึ้นความเสี่ยงก็น้อยลงนะครับแต่ถ้าใครลงทุนได้เพิ่มเดือนละ 2,000 นะครับก็ใช้แค่ 22% หรือว่าถ้าเกิดลงทุนเพิ่มได้เดือนละ 3,000 ก็ใช้ 17% นะครับส่วนตัวผมชอบเลข 17% นะครับมันเป็นเลขที่เหนือกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยแล้วก็มันก็ดูมีพรีเมียมที่สามารถทำได้จริงนะครับ 17% มันดูไม่เวอร์จนเกินไปนะครับดังนั้นอยากให้ทุกท่านเรื่องของการลงทุนเนี่ยอยากให้มองเรื่องของทุนประกอบด้วยเพราะว่าเงินจะเติบโตได้เนี่ยมันประกอบ3ปัจจัยนะครับก็คือเงินทุนระยะเวลาแล้วก็ผลตอบแทนนะครับส่วนใหญ่คนมักจะไปโฟกัสที่ผลตอบแทนกันแล้วก็ระยะเวลานิดหน่อยเงินทุนไม่สนใจนะครับเน้นว่าให้มันได้ทบเร็วๆนะครับแต่ในความเป็นจริงคือ เงินทุนเป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะครับที่จะทำให้พอร์ตเราโตได้หรือไม่โตดังนั้น การหมั่นเติมเงินการเอากำไรใส่กลับเข้าไปไม่ถอนออกมาใช้แล้วก็สร้างรายได้ไปแบบทบพอร์ตให้มันใหญ่ขึ้นก่อนในช่วงแรกตอนที่เรากำลังปั้นพอร์ตในช่วง5ปีแรก10ปีแรกนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับอยากให้ทุกท่านระวังไว้นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยนะครับก็ต้องหมั่นตรวจสอบพอร์ตตัวเองครับ คำว่าไม่มีเวลาไม่ได้หมายความว่าเราซื้อหุ้นตัวหนึ่งปั้งแล้วก็ลืม10ปีนะครับมันเป็นสิ่งที่เอามาพูดกันแล้วผมว่ามันดูว้าวมันดูน่าสนใจหุ้นราคา1บาทเพิ่มเป็น100หุ้นราคา15บาทเพิ่มเป็น300มันดูแล้วมันดูเซ็กซี่นะครับมันดูน่าติดตามมันดูว้าวนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเท่าที่ผมเข้าใจและติดตามมาเนี่ยครับการที่เราจะถือสินทรัพย์หนึ่งได้ตลอด10ปีเนี่ย มันไม่ได้ง่ายขนาดที่แบบเราถือลืมนะครับการถือลืมบางทีมันเป็นความฟลุกที่มันขึ้นพอดีก็มีนะครับแต่ผมเชื่อว่าคนที่เป็นนักลงทุนจริงๆเนี่ยเขาจะมีการติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องและเมื่อมีอีเวนต์สำคัญค่อย take action กับหุ้นที่เราเลือกถือนะครับอย่างเช่นสมมติว่าเราถือหุ้นตัวหนึ่งแน่นอนว่า ความถี่ที่ตรวจเช็คหุ้นของตัวเองที่หยาบที่สุดก็คือทุกไตรมาสก็คือเช็คงบว่ามันเติบโตตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับหรือว่าบางทีการตามข่าวทุกวันเนี่ยเราอาจจะเห็นข่าวของการควบรวมกิจการ เห็นข่าวเรื่องของการทำ M&A เห็นข่าวเรื่องของการ มีปัจจัยภายนอกสมมติราคาน้ำมันลงส่งผลทำให้ต้นทุนของกิจการต่ำลงกำไรบริษัทมีแนวโน้มดีขึ้นสมมตินะครับการติดตามข่าวพวกนี้มันจะทำให้เราเห็นความเป็นไปของบริษัทที่เราเลือกลงทุนหรือว่าถ้าใครลงทุนคริปโตนะครับการติดตามข่าวเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่าแพลตฟอร์มที่เราไปลงทุนด้วยเหรียญที่เป็นของแพลตฟอร์มนั้นๆจะมีโอกาสเติบโตได้ยังไงทำไม demand มันถึงจะเพิ่มขึ้นนะครับทุกอย่างที่เวลาติดตามเมื่อมีอีเวนต์สำคัญเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราวิเคราะห์แล้วก็ไม่ติดดอยแล้วก็ไม่ขายหมูเร็วจนเกินไปนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะซึ่งถ้าเกิดใครเป็นสายเทคนิคเนี่ยต้องดูกราฟทุกวันอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมไม่เป็นห่วงแต่ว่าเป็นห่วงกับการถือลืมมากกว่าว่าเฮ้ยการถือลืมเนี่ยครับบางทีมันก็เป็นสิ่งที่พูดที่ดีนะเพราะว่าอย่างอสังหาริมทรัพย์สภาพคล่องต่ำไม่มีราคาตลาดให้เห็นขายยากการถือข้ามปี10ปี20ปีจะเห็นโอ้โหราคาที่เพิ่มเข้ามา10เท่านะครับซึ่งที่ผ่านมามันเป็นแบบนั้นจริงๆครับซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคต ที่ดินยังจะโตไปในลักษณะนั้นหรือเปล่านะครับไม่มีใครรู้นะครับแต่ในทางทฤษฎีควรจะโตเช่นเดียวกันกับหุ้นเราก็รู้ว่าหุ้นมันก็จะเติบโตไปในอนาคตนะแต่ไม่ใช่หุ้นทุกตัวนะครับใน Podcast นี้ผมก็ถ้าเกิดเอาแบบแนะนำแบบง่ายๆสุดก็คือไปซื้อกองทุนรวมนะครับถ้าไม่มีเวลาแต่ผมเชื่อว่าการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ฝากผีฝากไข้ฝากเงินไว้กับคนอื่นลงทุนนะครับแต่ผมเชื่อว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการที่เราเลือกลงทุนด้วยตัวเองนั่นแหละครับฝากผีฝากไข้ไว้กับตัวเองเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพราะถ้าเกิดใครอยากลงทุนได้อย่าง ได้ดีเป็นนักลงทุนที่ดีและประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับต้องคัดเลือกสินทรัพย์ได้ด้วยตัวเองนี่คือปัจจัยหลักเลยนะครับแล้วก็กระจายซื้อนะครับอย่าไปฟาดไม้เดียวหมด all in นี่มันไม่เคยทำให้ใครรวยจริงๆนะครับถ้าเราไม่โชคดีจริงๆเหมือนเข้าบ่อนเลยนะครับกระจายไม้ซื้อครับถ้าใครไม่แน่ใจก็ DCA ไปเรื่อยๆน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการที่เราเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่เติบโตได้ในระยะยาวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือชนะใจตัวเองหมั่นเติมพอร์ตนะครับเอากำไรกลับมาใส่พอร์ตเรื่อยๆนะครับก็ช่วยทำให้พอร์ตเราเติบโตได้ในระยะยาวซึ่งแน่นอนครับว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้ช่วยทำให้ใคร รวยล้นฟ้ารวยเร็วรวยแรงได้แบบ อย่างที่เราเห็นในสื่อนะครับมันอาจจะเป็นส่วนน้อยมากๆเขาอาจจะฟลุกแทงเลเวอเรจคูณ100แล้วตลาดดีดแรงปังปังปังพอดีแล้วได้กำไรนะครับแต่ว่าในเบื้องหลังนะครับสิ่งที่คนหนึ่งได้กำไรมากมันก็ตามมาด้วยการขาดทุนของคนอย่างมหาศาลด้านหลังที่เขาไม่ได้ออกมาพูดให้เราเห็นเท่านั้นเองนะครับน้อยครั้งมากๆที่ผมจะเห็นคนเอาติดลบหลายๆล้านมาโชว์นะครับส่วนใหญ่ก็จะเอากำไรมาโชว์ซึ่งภาพที่เราเห็นมันเป็นส่วนน้อยของตลาดจริงๆครับมันจะมีจังหวะที่เราเทรดพลาดมันจะมีจังหวะที่เราเลือกหุ้นผิดมันจะมีจังหวะที่เราตัดสินใจอะไรก็พลาดไปหมดนะครับแต่มันก็จะมีช่วงบางจังหวะที่เราตัดสินใจอะไรก็ดีไปหมดในช่วงนั้นแหละครับต้องหมั่นตรวจสอบและดูตัวเองดีๆนะครับว่าเรากำลังติดกับดักการลงทุนอยู่หรือเปล่านะครับสุดท้ายแล้วผมก็เชื่อว่าเวลาเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับการลงทุนในการติดตามข่าวนะครับแต่ว่าคนที่จะลงทุนประสบความสำเร็จเนี่ยไม่มีเวลาก็สามารถทำได้ผมมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่ก็ทำอาชีพอื่นเหมือนกันเป็นเจ้าของกิจการดูแลกิจการให้กับที่บ้านไม่ได้มีเวลาติดตามพอร์ตมากนักนะครับแล้วก็ลงทุนแบบไม่มีเวลาเนี่ยครับแต่ว่ามันตามข่าวดูให้มันเป็น part งานหนึ่งในชีวิตของเราที่เราต้องติดตามนะครับพอเราหาเงินมาถ้าเราเก็บไว้ในบัญชีธนาคาร แน่นอนครับว่าเงินก้อนนั้นมันยากที่จะโตขึ้นจริงๆนะครับการลงทุนก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและตอนนี้ก็ข้อมูลข่าวสารมันเยอะมากๆครับ การไม่มีเวลามันไม่ได้หมายความว่าเราลงทุนไม่ได้นะครับแต่เราต้องเลือก ช่วงเวลาที่เหมาะสมเราอ่านติดตามตามหลังก็ได้ครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้แบบ real time ขนาดนั้นนะครับถ้าเรามองภาพที่ยาวหน่อยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่า Podcast นี่เป็นประโยชน์นะครับอยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อตั้งใจผลิตผลงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ